สวัสดีครับทุกคนผมชื่อหนึ่งนะครับนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับ ตอนนี้เรือจอดอยู่ที่บิมินี่ครับบิมินี่เนี่ยเป็นหมู่เกาะส่วนหนึ่งของประเทศบาฮามัสครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของไมอามี่สหรัฐอเมริกาประมาณ 80 กิโลเมตรครับ ที่เนี่ยก็จะมีชายหาดแล้วก็จุดดำน้ำครับฉลามเยอะมากครับที่บาฮามัส ตอนนี้ผมใช้กล้องใหม่ของผมถ่ายนะครับกล้อง 360 องศา ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือครับน้ำสวยมากครับ เจอเพื่อนในวงทักครับ
Are you fishing?
Yes. How are you?
Amazing. This go for TikTok?
Yes.
Ah, hola gente. Saludos especial desde Argentina y Rusia.
Enjoy, guys.
You too, enjoy.
ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือสปีดโบ๊ทท่าเรือยอชต์ของคนที่ซื้อบ้านอยู่แถวเนี้ยครับ รวยหน่อยก็จะมาซื้อบ้านที่เกาะครับ แล้วก็มีเรือพร้อม วันนี้ผมก็เดินเล่นแถวท่าเรือเฉยๆครับ มาเล่น Wi-Fi ครับ เดี๋ยววิดีโอของผมจะเป็นมุมแบบนี้บ่อยขึ้นครับ ทุกคนจะได้เห็นหลาย ๆ มุมเลยครับ มุมรอบๆ มุมกว้างอะไรแบบนี้ครับ ก่อนขึ้นเรือต้องสแกนบัตรนะครับ มีซุ้มตรวจบัตรอยู่ตรงนู้นครับ เป็นการเช็คคนไปในตัวครับ